มีหลายคราวนะครับที่มีคำถาม ในคลาสของการเรียน PDPA หรือว่าเรียนกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้ไปเป็นวิทยากรเนี่ยนะ ก็จะมีคำถาม อยู่หลายเรื่องที่ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ในสังคม ของเรานะครับในยุคที่เราเริ่มใช้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมาตั้งแต่ ปีสองปีก่อนแล้วเนี่ย เราจะคุ้นกับมันดีแต่ก็ยังมี อีกจำนวนหนึ่งนะครับที่อาจจะยังไม่เคยได้ยิน หรือยังไม่คุ้นกับ เรื่องกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ยกตัวอย่างกันแล้วกัน ในโลก ของ ยกตัวอย่างกันแล้วกันในชีวิต ประจำวันของเรานะครับ สมมติว่าเราไปเปิดบัญชีธนาคาร ผมเองส่วนตัวนะผมก็เคยเจอนะ มีป้าคนหนึ่งนะแกไปเปิดธนาคารอยู่ที่ธนาคารแห่งเกิดเปิดบัญชี <coughs> มีป้าคนหนึ่งแกไปเปิดบัญชีที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับเป็นธนาคาร ของภาครัฐนี่แหละนะครับแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็เอาเอกสารอันหนึ่งที่เรียกว่า privacy notice นะครับแล้วก็แบบฟอร์มขอความยินยอมมาให้ แกก็บอกว่าแกอ่านหนังสือไม่ออก ทำยังไงดี เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้วิธีการพูดให้ฟังแต่ก็ไม่ได้อธิบายว่าทำไมต้องขอความยอมเรื่องการใช้ข้อมูลบนบัตรประชาชนแบบนี้ นะครับ ผมก็ดีนะที่เห็นความเปลี่ยนแปลง ขององค์กรต่างๆที่สนใจ เรื่องการจัดการกับ สิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับการแจ้ง privacy notice การขอความยินยอม เพียงแต่ว่า ผมก็เสนอนะถ้ามีโอกาสอธิบาย อาจจะทำเป็นจอวิดีโอนะครับคือทำเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับอ่ะ แล้วก็ไปเพลย์วนไปวนมานะครับเปิดบนหน้าจอ ทีวีนะครับในสำนักงานในสาขาของธนาคารเนี่ย อธิบายให้เห็นว่าทำไมเราต้องขอความยอมจากตัวท่านที่เป็นเจ้าของบัญชีในฐานะที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ผมว่ามันจะช่วยสร้างความเข้าใจให้กับคนในสังคมได้เยอะมากเลยนะครับ นี่เกริ่นมาเนี่ยคือให้เห็นว่าในชีวิต ประจำวันของเราเนี่ยเราก็เราก็เจอเรื่อง PDPA มาอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับหรือ เวลาที่ไปเปิดบัญชีธนาคาร นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะ ขอถ่ายสำเนาบัตรประชาชน เขาก็จะหยิบสำเนาบัตรประชาชนใส่ซองซองพลาสติกใสๆซึ่งซองพลาสติกใสๆนี้ก็จะมีแถบดำที่ปิดทึบตรงข้อมูลศาสนาที่นับถือ นะครับศาสนาที่นับถือเป็น sensitive data เขาไม่ต้องการขอความยินยอมเนี่ยฮะ เขาก็เลย เอา แถบทึบสีดำๆเป็นเป็นสติ๊กเกอร์สีดำๆเนี่ยไปแปะบนซองนะครับแล้วก็สวมบัตรใส่ซองเข้าไปแล้วก็ไปถ่ายเอกสาร มันก็จะคาดทึบตรง ส่วนที่เป็น ข้อมูลศาสนาอยู่บนบัตรพอดี ส่วนบัตรประชาชนรุ่นใหม่ๆเนี่ย ครับก็ไม่มีศาสนาที่นับถือปรากฏอยู่บนบัตรแล้วแหละแต่ก็ยังเลือกเอาได้นะ จำได้ว่าเจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าจะเอาข้อมูล ตรงส่วนเนี่ยบนบัตรไว้ไหมข้อมูลศาสนาบนบัตรไว้ไหมนะครับ นี่คือ โลกของการดำรงชีวิตประจำวันนะครับที่เราก็เจอ PDPA ในชีวิตการทำงานเนี่ยผมว่ามันก็มี แต่ก็ยังมีหลายเรื่องอย่างที่เกริ่นให้ฟังไปตอนต้นแหละครับ ที่เราก็ยังคงถามกันอยู่ ก็จะขอหยิบมาสักสี่เรื่องซึ่งจริงๆตรงเนี้ย ก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เขาก็ทำอินโฟกราฟิกครับอธิบาย มาไว้แล้วล่ะนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ จริงๆเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาคือตั้งแต่มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยใกล้ๆกับช่วงที่ กฎหมายจะมีผลบังคับใช้เต็มรูปแบบวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกห้าที่ผ่านมานู่น มียูทูบเบอร์คนหนึ่งใส่แว่นตาดำ ก็มาคุยว่า พอมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลคนออกมาแล้วเนี่ยถ่ายรูปติดคนอื่นไม่ได้นะผิดกฎหมาย นะครับ เวลาติดกล้องวงจรปิด ที่หน้าบ้านเนี่ยติดไม่ได้นะจะต้องไปทำเอกสาร ทำเอกสารแจ้งให้คนอื่นๆนะครับดูว่ามีการติดกล้องวงจรปิดซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร นี่คือความ ความไม่เข้าใจในรายละเอียด เรื่องกฎหมาย นะครับแต่ก็ทำมาได้ยอดวิวยอดไลค์อะไรต่างๆไป แต่ กลายเป็นภาระของหน่วยงาน นะครับของภาครัฐเนี่ยจริงๆก็บอกเป็นภาระไม่ได้หรอกหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะต้องสื่อสารเรื่องแบบนี้อยู่อยู่เยอะมากเลย เอาละทำดีกว่าไม่ทำนะครับ ก็เลยจะหยิบเอาประเด็น สักสี่เรื่องกันแล้วกันนะครับมาคุยให้ฟัง ว่า มันเรื่องจริงๆกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกับเรื่องต่างๆเหล่านี้มันคืออะไรนะครับ เอาเรื่องแรกก่อน เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้องให้ความยินยอม กับการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยทุกครั้ง นี่คือเรื่องที่ มักจะมีคำถาม ตามมาเสมอ นะครับ จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันจะต้องมีการขอความยินยอม เราเองจะต้องขอความยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เฉพาะในกรณีที่เราไม่สามารถหาฐานทางกฎหมายมาอ้างอิงได้เท่านั้นเอง อ้างอิงอะไรอ้างอิงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไรคือการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผย ข้อมูลส่วนบุคคลของเขา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราได้ สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของข้อมูลคนมาแล้วปรากฏว่าบัตรประชาชนมันเป็นรุ่นใหม่ มันไม่มีข้อมูลศาสนาที่นับถือ บนบัตรก็จะมีเฉพาะข้อมูลทั่วไป นะครับ เราได้มา หมายถึงเราบริษัทนะเราได้มาเพราะเขายื่นมาประกอบการสมัครงาน โอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะอ้างประโยชน์อันชอบธรรมขององค์กรของเราได้อยู่แล้ว เราอาจจะอ้างสัญญาเพราะเป็นกระบวนการที่ต้องทำก่อนที่จะทำสัญญาว่าจ้างด้วยซ้ำนะครับเราสามารถอ้างได้อยู่แล้วแบบนี้ก็ไม่ต้องไปขอความยินยอม โอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ทุกกรณีที่จะต้องไปขอความยินยอม แต่การขอความยินยอมเนี่ย มันเป็นตัวบทกฎหมายที่บอกว่า เจ้าของข้อมูลควรต้องให้ความยินยอมนะครับแต่มันมีคำว่าเว้นแต่มีคำว่าเว้นแต่ เว้นแต่ก็คือไม่ต้องขอความยอมก็ได้จะมีข้อยกเว้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็ว่าไป ก็ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรายี่สิบสี่และมาตรายี่สิบหกนั่นแหละ นะครับ เช่น ไม่ต้องขอความยอมก็ได้ถ้าเป็นการใช้ข้อมูลทั่วไปสำหรับการทำตามสัญญา โอเคไหมฮะมีฐานกฎหมายที่เรียกว่า contractual basis อยู่นะครับ ไม่ต้องขอความยอมก็ได้หากเป็นการใช้ข้อมูลทั่วไปใช้ข้อมูลอ่อนไหว ด้วยความจำเป็นตามที่กฎหมายกำหนด เช่นกฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนด นะครับกฎหมายควบคุมโรคติดต่อกำหนด กฎหมายกองทุนเงินทดแทนกำหนด กฎหมายความปลอดภัยอาชีวนามัยสภาพแวดล้อมในการทำงานกำหนดอย่างเงี้ย โอเคไหมฮะ หรือไม่ต้องขอความยอมก็ได้ถ้ามันเป็นการใช้ข้อมูลนั้นเพื่อรักษาชีวิต ป้องกันอันตราย ที่อาจจะเกิดกับชีวิตและหรือร่างกายของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลน่ะก็ไม่ต้องขอความยอมก็ได้ ถ้าเป็นการใช้เพื่อการค้นคว้าวิจัยทางสถิติก็ไม่ต้องขอความยอมก็ได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นข้อมูลทั่วไป นะครับหรือมันเป็นข้อมูลอ่อนไหวเพราะกฎหมายกำหนดให้ทำจริงๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นน่ะ เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจให้ดีก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องขอความยอมแต่เราต้องรู้สิ่งที่เรียกว่าฐานทางกฎหมายนะครับอันนี้คือความยากนิดหน่อย เรื่องที่สองครับ เรานำคลิปหรือเรานำรูปถ่าย ที่เราถ่ายติดคนอื่นไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram ต้องขอความยอมจากเจ้าของข้อมูลคนนั้นไหม คนนั้นเป็นเจ้าของข้อมูลไหมเป็น แต่ต้องขอความยอมไหมไม่จำเป็นครับ หากท่านใช้ในวัตถุประสงค์ที่ไม่แสวงหากำไรทางการค้า หรือท่านใช้ในลักษณะที่ไม่ก่อเกิดความเสียหายกับเขาอ่ะ ท่านก็ไม่ต้องขอความยินยอม นะครับมันมี มันมีข้ออ้างข้อยกเว้นตามกฎหมายอยู่แล้วคือถ้าท่านใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของท่านหรือในครอบครัวของท่านอ่ะ มันไม่มีความจำเป็นต้องไปขอความยินยอม แต่ถ้าท่านเอาไปโพสต์ และไปดูหมิ่นถากถางเขาเงี้ยผิดกฎหมายแน่ๆโอเคไหมฮะ ถ้าท่านเอาไปโพสต์เพื่อประโยชน์ทางการค้า นะครับเช่น ท่านจัดบูธ มีคนมาสนใจดูสินค้าในบูธของท่าน ท่านก็ถ่ายรูปเขาและเอาไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียว่าแล้วก็ไปโพสต์ในทำนองว่ามีคนมาสนใจเยอะแยะมากมายแบบนี้ ผมว่าท่านต้องขอความยอมเขาก่อนนะ เพราะท่านใช้เพื่อประสงค์ทางการค้าแล้วนะ ในทางการแสวงหากำไรแล้วนะ โอเคไหมฮะ ดังนั้นเวลาที่ บริษัทห้างร้านต่างๆที่เขาไปออกบูธเนี่ยนะครับถ้ามีใครมาทำกิจกรรมและเขาต้องการที่จะเผยแพร่รูปภาพนั้นออกไป นะครับผ่านทางเว็บไซต์หรือทางโซเชียลมีเดียของเขาเองเนี่ยนะครับเขาต้องขอความยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก่อน นะครับเพราะมันเป็นเพื่อประโยชน์ทางการค้า โอเคนะฮะอันนี้คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดเลย สาม ติดกล้องวงจรปิดนะ ต้องมีป้ายแจ้งเตือนป้ายแจ้งเตือนนี่คืออะไร แจ้งเตือนว่าบริเวณนี้มีการบันทึกภาพโดยกล้องวงจรปิด ผมว่าไม่ใช่สาระสำคัญหรอกไอ้ป้ายแจ้งเตือน นะครับสาระสำคัญของมันก็คือประกาศความเป็นส่วนตัวต่างหากตามกฎหมายกำหนดนะ เพียงแต่เวลาจะติดประกาศความเป็นส่วนตัวเนี่ยเขาก็จะเอารูปกล้องวงจรปิดแล้วก็ พิมพ์ข้อความแปะไว้เป็นที่นิยมกันแบบนี้ พิมพ์เป็นข้อความแปะไว้ว่าเนี่ยพื้นที่เนี่ยถูกบันทึกภาพหรือถูกบันทึกวิดีโอถูกบันทึกภาพเคลื่อนไหวจากกล้องวงจรปิด นะครับ แต่สาระสำคัญคือ เราขอแจ้งให้ท่านทราบ เกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลตามประกาศความเป็นส่วนตัวของเรานะครับแล้วก็ทำ คิว อาร์ Code แปะไว้ในลักษณะแบบนี้ สิ่งที่ต้องทำมันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นกล้องวงจรปิดภายในบ้าน ท่านใช้เพื่อประโยชน์ในครอบครัวของท่านท่านก็ไม่ต้องทำตามกฎหมาย เพราะท่านติดกล้องวงจรปิดเพื่อป้องกัน การโจรกรรมป้องกันอาชญากรรมหรือป้องกันเหตุอันตรายที่อาจจะเกิดกับบุคคลในครอบครัวรวมทั้งตัวท่านด้วย โอเคไหมครับ ไม่จำเป็นเพียงแต่ เวลาท่านติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ย ท่านไม่ควรจะตั้งกล้องให้มันล้ำมันมีรัศมีล้ำไปที่บ้านคนอื่นเขาจนกระทั่ง มันอาจจะกระทบ เป็นการสูญเสียความเป็นส่วนตัวของบุคคลอื่นเขาท่านก็ต้องคิดเรื่องแบบนี้ไว้สักหน่อย โอเคไหมฮะเท่านั้นเอง ธรรมดาเนี่ยมันไม่ควรติดไปไกลเกินกว่าครึ่งถนนในหมู่บ้านหรอก นะครับ แค่นั้นก็พอแต่ถ้าโอ้โหไปติดบ้านคนอื่นเขาด้วยอย่างเงี้ย ถ้าเขารู้ว่ารัศมีกล้องกล้องวงจรปิดของเราเนี่ยทาบไปที่บ้านเขาเห็นความเคลื่อนไหวทุกสิ่งในบ้านเขาท่านคิดว่าเขาจะยอมไหม ในทำนองนึงอ่ะ บ้านอื่นก็ติดกล้องวงจรปิดแล้วเห็นเราอากัปกิริยาเราทุกสิ่งอ่ะนะครับที่บ้านเราท่านจะยอมไหม มันอารมณ์เดียวกันเลยนะ นี่คือเรื่องที่สามนะ เรื่องที่สี่อีกเรื่องนึง ที่มีถามกันมากว่า เอาแล้วถ่ายรูป หรือถ่ายคลิปวิดีโอกะจะเอามาใช้ในการส่วนตัวเนี่ยแล้วติดภาพคนอื่นมาเนี่ย มันมันโอเคไหมอ่ะ อันนี้ไม่ใช่นำไปเผยแพร่ในในโซเชียลมีเดียแล้วนะ อันนี้คือถ่ายรูปเฉยๆ แล้วติดภาพคนอื่นมาเนี่ย เช่นเราไปสวนสาธารณะนะครับ แล้วไปถ่ายรูปติดคนอื่นที่เดินไปเดินมาอยู่เนี่ยนะครับ ต้องไปขอความยอมไหม ท่านไม่ได้เจตนาที่จะถ่ายรูปเขาอะยกเว้นท่านจงใจโฟกัสกับเขาเลยอย่างเงี้ย แล้วท่านก็ไม่ได้เอารูปที่ติดภาพเขาเนี่ยไปทำให้เกิดความเสียหายกับเขา ท่านทำได้ครับ มันเป็นวัตถุประสงค์ส่วนตัว แต่แน่นอนครับ ท่านเอารูปเขาอะไปโพสต์หลาใน Instagram ของท่าน ใน Facebook ของเรา หรือใน ไลน์ ที่เป็นไทม์ไลน์ของเรา ท่านคิดว่าเขาจะโอเคไหมคนนั้นเขาเป็นเจ้าของรูปถ่ายเขาอาจจะไปทำธุระปะปังอะไรบางอย่างที่เขาไม่อาจจะไม่อยากให้เรารู้ก็ได้ ไม่อยากให้คนอื่นเห็นก็ได้ถูกต้องไหมระมัดระวังไว้ก็ดีทำเบลอหน้าเขาไว้ก็ดี ถูกต้องไหมครับ หรือคาดหน้าของเขาไว้ก็เลยก็ดี มันไม่ใช่จุดสนใจไม่ใช่จุดโฟกัสอยู่แล้ว หรือจัดการลบข้อมูลส่วนนั้น หรือเอาให้ดีระมัดระวังก่อน ก่อนที่จะถ่ายรูปเนี่ย มันก็ไม่ควรติดรูปใครอ่ะ เดินไปบอกเขาสักนิดนึง พี่ครับพี่ครับ ผมขอถ่ายรูปบริเวณนี้สักนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่ไปละเมิดความเป็นส่วนตัวของพี่ เพราะพี่ก็จะมาอยู่บนเฟรมของผมเนี่ย ผมว่าทุกคนก็โอเคหรอก ยกเว้นมันคราคร่ำจริงๆ โอเคไหมครับ ท่านไปถ่ายเพื่อโชว์บน Facebook ของท่านนะครับ แล้วปรากฏว่าท่านไปเดินอยู่ในตรอกข้าวสาร ซึ่งโอ้โหมันคราคร่ำมาก มันเจอเจ้าของข้อมูลคนเพียบเลย อันเนี้ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรหรอก ถ้าท่านเอาไปใช้ในวัตถุประสงค์ส่วนตัว แต่ถ้าเอาไปใช้ในวัตถุประสงค์เพื่อการค้าอย่างนี้อืมอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นใครรู้ใครก็ไม่ยอมนะครับ นี่คือสี่เรื่องเนาะที่อยากหยิบมาคุย มันก็เป็นส่วนที่จริงๆก็คือการอธิบายอะอินโฟกราฟิกนะครับ ผมก็อธิบายอินโฟกราฟิกที่ทางสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเขาทำมานะครับ ซึ่งทำมาได้ดีทีเดียวเลยแหละนะครับ อันที่จริงผมว่าสังคมไทยเราเนี่ยเราต้องมีเราต้องได้มีได้รับประสบการณ์ จากการทำ พี ดี พี เอ อีกเยอะมากเลยครับ ดูตามองค์กรต่างๆที่เป็นองค์กรภาคเอกชนตอนนี้ ยังสนใจเรื่อง พี ดี พี เอ น้อยมาก จนกระทั่งบางทีอยากตั้งคำถามกลับไปที่สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลว่าทำอะไรกันอยู่ กฎหมายก็บังคับใช้มานานแล้วนะครับ อินโฟกราฟิกที่ทำมานี่มันดีครับ แต่ว่าการ enforce ให้ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเขาทำนะครับ ผมว่ามันก็เป็นความจำเป็นเนาะในการรักษาสิทธิและเสรีภาพของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ผมก็ในฐานะคนหนึ่งแหละ เพียงแต่ว่า อันนี้เราก็ไม่อยากพูดเยอะเพราะเรามีเรามีประโยชน์ทับซ้อนเนาะ ต้องต้องออกตัวไว้ก่อนว่าเรามีประโยชน์ทับซ้อนเพราะเราเป็นวิทยากรเราเป็นที่ปรึกษา นะครับเพียงแต่ว่าผมพูดในหมวกของการเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลคนหนึ่งไง นะครับถ้าเรามีการเผยแพร่ความรู้แบบนี้นะครับมันมันก็จะโอเค นะครับ ช่วย ให้สังคมเนี่ยเกิดการเรียนรู้ เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมากขึ้นนะครับ ก็เลยถือโอกาสแบบนี้แหละ นะครับมาคุยให้ฟัง แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่ามันมันก็เป็นประโยชน์นะครับอีกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับตัวผมในฐานะที่ผมก็เป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษาเรื่องนี้เช่นเดียวกัน แต่มันก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับเพราะการมาคุยให้ฟังเนี่ยผมก็ไม่ได้เก็บเงินเก็บทองอะไรจากคนที่ฟัง นะครับก็จะขออนุญาต เล่าให้ฟังในประเด็นประมาณนี้นะครับ